ตื่นเต้น
เดียวกันนะคะสามารถสมัครสมาชิกได้เลยค่ะวันนี้ค่ะในส่วนของไฮไลท์นะคะโปรโมชั่นต่างๆนะคะวันนี้ค่ะโปรโมชั่นต่างๆจากแบรนด์วาโก้ของเราค่ะวันนี้นะคะราคา 2,000
ไม่มีช่างแต่งนงแต่งหน้าอะไรมาให้เราหน่อย
ช่วงเทศกาลวันแม่ของเราวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะชุดชั้นในสตรีไฮไลท์ต่างๆนะคะ100 บาทค่ะวันนี้ค่ะในส่วนของไฮไลท์ดีๆโปรโมชั่นดีๆนะคะวันนี้ค่ะวันนี้เขาจบการประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ว้าก็ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ดูซิว่าไม่รู้วันนี้ FC จะเยอะขนาดไหนนะนี่วันแรกที่สุราษฎร์นะครับ
ต้องไปทางไหนเนี่ย
พอแล้วชั้นสี่เฮ้ยพี่คนในโปสเตอร์คุ้นๆป่ะ ดูดิ คนในโปสเตอร์ชี้โปสเตอร์เลยเจอโปสเตอร์
ที่ในโปสเตอร์แม่งอย่างหล่อเลยใช่เอาดู
ไม่หล่อเลย ตัวจริงหล่อกว่าเยอะตัวจริงหล่อกว่าเยอะ
ตัวจริง
ดูตัวจริงดิโอ้ยังหล่อดูดิโอ้ Yellow Teeth
อืม
แป๊บเดียว
สั่งอะไรนะสั่งอะไรนะ
บ้าบิน
สั่งน้องไปซื้อ
ไอ้น้องมาซื้อนี่
ซื้ออะไรไม่เคยถูกไอ้ก๊อฟ
เออไอ้นายอยากกินเดอะบ็อกเขียวหวานแม่งเอาข้าวเกี๊ยงเขียวหวานมาให้กล่องเดียว
เอามันก็สั่งถูกแล้วนี่
เออมัน
สั่งเดอะบ็อกแกงเขียวหวาน
ก็ถูกกว่านั้น
ไม่มึงสั่งเขียวหวาน
เขาถามเดอะบ็อกใครเอา
เออ
เบอร์
แฮมเบอร์เกอร์บ้างยกมือ
อ่ะไอ้สัตว์ทำไม
ไม่ซื้อเบอร์เกอร์อย่างเดียวมา
ไม่ซื้อเบอร์เกอร์อย่างเดียวมา 4-5 อันอ่ะ
เออ
เบอร์เกอร์ปุ๊บ
ยกมือ4 คน 5 คน
เอา แล้วก็ไอ้นายเขียวหวาน
เขียวหวาน
Signature
แม่งเอามาเลยเขียวหวาน
แกงเขียวหวานมา
ไม่มันไม่ชอบมึงเว้ยมันไม่ชอบมึงมันหมั่นไส้มึง
มันกวนตีนมันไม่ชอบ ผมสั่งอะนะก๊อฟ ไปเอาไม่มีน้ำตาลมา
เออ
มันกดน้ำเปล่ามาให้ผม
อ๋อ
มันถามว่าพี่เอาเป๊ปซี่อะไร
เออ
อะไรก็ได้ที่ไม่มีน้ำตาล
บอกไม่เอากูไม่เอาน้ำตา
อะไรก็ได้ที่ไม่มีน้ำตาลเอ
ลมันกด
อ zero
น้ำตาล
บอกไม่เอาน้ำตาลไม่เอาน้ำตาลที่จริงมันเป็น
zero เออ เออ
zero มันกดน้ำเปล่ามาเลยปุ๊บยิ้มมาเลย
เออ อ้าวถูกไหม
มันเดินเดินไปเอามา
ไปเอามาใหม่อีก
แต่ดูเหมือนว่าเข้ามา
ก็ปิดสิ ปิดดีกว่า เออ
ปิดให้ก่อนนะครับ
ยังไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ทันไหม
ต้องไปทางไหนเนี่ย
ต้องไปทางนี้
ครับครับครับจับมือเลยครับ
ไม่มีใครเห็น ขอโทษนะครับขอทางนะครับขอทางนะครับ ผมครับผมครับผม
บอยอยู่ตรงไหนครับพี่บอย ใครเห็นพี่บอยไหมฮะช่วยยกมือหน่อยแล้ว พี่บอยอยู่ไหน
อย่าลุดอย่าลุด สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ ทุกคนกำลังลุมนายอยู่เลยนะตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทัวร์วันแรก โอ้โหบอกเลยว่าคนเยอะมาก แต่ก็สนุกมากเหมือนกันครับ โอ้ปากซีดหมดเลย โอ้โหถ่ายรูป แป้งโอ้โหปากซีดเป็นคนป่วยเลยโถ่เอ้ย
เออคุยกับเด็ก
นี่เขาถ่ายคลิปอยู่ พี่ช้าเป็นคนดี ไม่เคยมีแฟนไม่เคยคุยใครด้วย
ใช่โสด
ใช่เพราะว่าไม่เรียกใครว่าแฟนเลย
ใช่ เออเรียกแค่เพื่อยอ
พอยอพอยอ
โอ้ย
พอยออย่างเดียวอ่ะ
พอยออย่างเดียว
ทำไม
เพื่อนสาวเหรอไอ้เพื่อน
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ชอบอ่ะ นึกว่าพูดเรื่องเล่น
พูดจริง
เนี่ยมึงคิดว่ากูจะตัดลงเหรอไอ้บ้า พูดไปเถอะ
เออ
ให้มันเปลืองพูดเล่น
เดี๋ยวQ&A เดี๋ยวกูมานั่งพูดเรื่องพี่ชาร์ปดีกว่า Q&A กู
อ้าวให้กูพูดเรื่องมึงไหมล่ะ
ได้โป่งอยู่แล้วผมอะ
จริงเหรอ
โป่งเยอะ
เอาคลิปไหม
มีคลิปด้วยเหรอ
<laughs> ตอนอุ้มเลยอ่ะ
อุ้มเลยเหรอ
ตอนอุ้มออกจากร้านเลยอ่ะ
เฮีย
<laughs> กูยังเก็บไว้อยู่นะมึงจะเอาไหม
ลบไปบ้างลบไปบ้าง
กูเก็บไว้เป็นตัวประกันอย่างนี้แหละ
อันนั้น birthday เลยนะ
<laughs> อันนี้ก็คือห้องพักของเรานะครับของคืนนี้ ถ้าหัวนอนหมายถึงทิศใต้ คืออะไร คืออะไรวะ
ก็เราหันหัวไปทิศใต้
บอกทำไม
ถ้าหัวเอ้ยแต่ถ้าก็ใช้ทอทหารว่ะ
อันนี้คือท่าแบบท่านอน ท่าหัวนอนหมายถึงบอกทำไม โอเคนี่ก็คือห้องครับนอนกับเสือเพียว
หัวนอนหัวนอนหมายถึงทิศใต้
โอเคครับถ้าชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
ปิดเลย ปิดเลย